สวัสดีครับ ขณะนี้เราก็ได้ทำการเตรียมพื้นที่นะครับผม ขุดหลุมตั้งเสาจำนวนสี่ต้นนะครับ เพื่อจะทำอะไรเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขี้ดินแข็งขนาดครับ ขุดยากขนาดแต๊ๆ เจ็บมือหมด
ตอนนี้เฮา
ตอนนี้เฮาก็ได้ขุดหลุมไปที่เรียบร้อย แล้วก็ตั้งเสาขึ้นมาสี่ต้นนะครับผม ตอนนี้เสาเฮาขึ้นเรียบร้อยแล้ว เฮาเคลียร์พื้นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย เฮาก็จะได้เตรียม
ดินแข็งขนาดพี่น้องครับ
กระชังขึ้นมาลองทดสอบดูนะ ผมก็เอากระชังนะครับขึ้นมาแล้วก็มัดนะครับเนาะ ขึงตึงหื้อมันเข่ง หื้อมันตึงนะครับ เพื่อจะทดสอบดูว่ามันสูงประมาณเท่าใด กระชังของเฮาเนี่ยก็มีความกว้างประมาณ 2 เมตรนะครับ กว้าง 1 เมตรนะครับ ยาว 2 เมตร ความสูงประมาณเมตร 50 ตอนนี้ก็เสร็จไปเกือบ 80% เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมก็จะได้นำน้ำนะครับผม ลองใส่เข้าไปผ่อว่ามันมีจุดฮั่วจุดซึมรั่วตรงไหนพ่องนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเกือบใกล้จะเสร็จสรรพเรียบร้อยไปแล้ว แล้วขณะที่เฮาเติมน้ำเข้าไปนะครับ ผมก็ได้ทำการมัดดึงตึงหื้อมันเข่งมันตรงนะครับผม เฮามารอลุ้นกันได้เลยครับว่าสัตว์อะหยังที่เฮาจะเอาไปเลี้ยงในนี้ ขณะนี้กระชังเฮาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ บ่มีฮั่ว บ่มีซึมหยังสักอย่าง เสร็จสมบูรณ์ โอเคเรียบร้อย โอ้ น้ำขังยีใสแจ๋วแววครับ โอเค เรียบร้อย เรามาติดตามตอนต่อไปกันได้เลยนะครับ ว่าเราจะมาเลี้ยงสัตว์อะหยังในตามต่อไป ฝากติดตามด้วยนะครับ